Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดครับเพื่อนคนสวยคนน่ารัก คนที่สดใสเหมือนเดิมแล้วอ่ะเพื่อนๆ <laughs> อย่าเศร้านานนะคะ อย่าเศร้านานนะคะ เพราะข้าวปุ้นน่ะรับรู้ได้ว่าการที่เราเศร้าหรือคิดถึง twin flame ของเราอ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นจิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของเรา ที่รับรู้ถึงพลังงานของตัวเขา สิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ ก็คือเราก็ต้องฮีลตัวเองให้มีความสุข นั่นคือการส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับ อีกครึ่งหนึ่งของเรา ก็คือคู่ twin flame ของเรานั่นเองค่ะ เพราะเขาก็เหมือนกระจกสะท้อนหาเรา อยู่ดีเขาก็พูดถึงเนาะเขาไม่แค่รู้สึกว่า เขาปุ้นเสียใจหรือว่าเศร้าแบบมันไม่มีสาเหตุอะค่ะ เขาเลยคิดว่า ฝั่งเขาอะน่าจะกำลังรู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกกำลังเจอปัญหาหรือทุกข์ใจ หรือเจออุปสรรคอะไรอยู่ ก็ได้ภายในจิตใจของเขา สิ่งที่เราช่วยเขาได้ แล้วมันก็เหมือนช่วยตัวเราได้ด้วย ก็คือการ ฮีลตัวเอง กลับมาสดใส กลับมามีความสุข แล้วทำบุญก็อุทิศให้เขา อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของเขา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเขาให้ช่วยเหลือเขาในทุกๆด้านให้เขามีความสุข นะคะ ถ้าเขามีความสุขมันก็จะส่งต่อพลังงานให้เรามีความสุขเช่นเดียวกัน นี่คือคู่ของ twin flame นะคะ เรามีความสุขก็เหมือนส่งต่อพลังงานให้เขา เราปรารถนาดีต่อเขานะคะ แม้เป็นความรักที่ไม่ได้ครอบครอง ไม่ได้รักกัน ไม่อยู่ด้วยกัน ไม่เป็นไร นะ เราก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขไป เพราะสุดท้ายเราก็เกิดมาตัวคนเดียว สุดท้ายเราก็ตายไปคนเดียว ไม่มีใครตายไปกับเราสักหน่อย ใช่ไหม ไม่มีใครมีร่างกายหรือสังขารยึดติดอยู่กับเราสักหน่อย ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ พ่อแม่ก็ได้แค่เลี้ยงดูเรา ได้แค่กาย จิตใจหรือความคิด เขาก็ไม่สามารถเลี้ยงดูเราได้ แต่เราก็เป็นคนดีของสังคมหรือเติบโตมาในรูปแบบของเราได้นะคะ นั่นแปลว่า เราก็คือเรา นะ อย่าให้ใครมามีอิทธิพลในความรู้สึกหรือความคิดของเรา ฟังดูย้อนแย้งไหม มันก็อาจจะย้อนแย้ง เพราะบางอย่างเขาก็ส่งมาเพื่อให้เราเรียนรู้ ให้เราเติบโต ให้เรา รู้จักพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง รู้จัก ข้ามผ่านทุกๆอุปสรรคหรือทุกๆปัญหาไปได้ ด้วยตัวของเราเอง สุดท้ายแล้วนะคะ ปัญหาภายนอกมันไม่สู้กับปัญหาภายในจิตใจเลย บางคนมีทุกอย่างรอบตัว มีทุกอย่างมากมาย แต่ภายในไม่มีความสุข มันสิ่งภายนอกก็ไม่มีคุณค่าอันใด มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะมองยังไงกับโลกใบนี้ หรือเราจะเอาความสุขไปวางไว้ตรงไหน ก็แค่เราอย่าเอาความสุขความทุกข์ไปฝากไว้ที่คนอื่นแค่นั้นเองนะคะ สุขด้วยตัวเอง ทุกข์แล้วก็กำจัดด้วยตัวของเราเอง แค่นั้นเองเนาะเพื่อนๆ ข้าวปุ้นบ่นอะไรเนี่ย เผื่อเขาเข้ามาฟัง ข้าวปุ้นกำลังฮิวคุณอยู่นะคะ ข้าวปุ้นอาจจะรู้สึกว่าคุณกำลังไม่มีความสุข คุณอาจจะคิดเรื่องงาน คิดเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ ข้าวปุ้นกำลัง ช่วยคุณอยู่ ในการที่ข้าวปุ้นมีความสุข แล้วก็จะส่งต่อพลังงานดีๆไปถึงคุณนะ <laughs> โอเค นานอีกแล้ว 3-4 นาทีแล้ว มากับ ตอนนี้ เวลานี้ ใครกันนะ กำลังคิดถึงคุณอยู่ ข้าวปุ้นเองค่ะ ข้าวปุ้นกำลังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงทุกวันเลยนะคะ สาธุ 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 ขอบผู้มีบุญสัมพันธ์กันเมื่อข้าวปุ้นแล้ว เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใคร ตอนนี้เวลานี้กำลังคิดถึงคุณ จินตนาการถึงคุณ พร่ำเพ้อถึงคุณอยู่นะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง เขาเป็นคนใจดีค่ะ เขาเป็นคนใจดี มีเมตตา อบอ้อมอารี หรือเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ คอยดูแลคนอื่น คอย support คนอื่น คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเขาก็เป็นคนที่ เขาพูดมองว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบว่า ชัดเจน จริงจัง จริงใจ ทำอะไรก็ตามเนี่ย คือจะเป็นคน เล่น เล่นมากไม่ได้ คนคนนี้นะคะ คือถ้าเขาจะเป็นคนที่ถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงจัง ก็คือสถานการณ์การทำงาน หรือสถานการณ์ที่แบบมันต้องจริงจังอะ่ะ เขาจะเป็นคนที่จริงจังมากๆ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่ปกครองลูกน้องหลายคนก็ได้ เป็นคนที่อาจจะมีคำพูดที่แบบว่า เผด็จการนิดนึง วางอำนาจนิดนึง แต่ลึกๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบ หวังให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จอะไม่ว่าเขาจะต้องไฟกับอะไรก็ตาม เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆค่ะ กว่าที่เขาจะมาขึ้นเป็น คิง ดาบได้ขนาดนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เขาเป็นคนที่ไฟทุกอย่างแน่นอน คือแบบดีมาดีกลับร้ายมา เขาก็พร้อมที่จะฟันให้ฉับฉับฉับเลยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังจริงใจ คนคนหนึ่ง แต่อาจจะเป็นคนปากร้าย นะ เป็นคนปากร้าย มีอีโก้ด้วย คนคนนี้ มีอีโก้ ปากร้าย อาจจะมีแบบ ด้วยความที่เขาอาจจะผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะอะค่ะ มันเลยหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่ ต้องไฟกับทุกๆสถานการณ์ ก็คือเป็นคนไม่กลัว ไม่กลัวใครเลย คนคนนี้นะ สู้ยิบตา เพราะว่าด้วยกว่าที่เขาจะมาเป็นคิงได้ขนาดนี้ และเขาก็อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานหลายๆอย่าง ด้วย อาจจะทำงาน2ธุรกิจ2อย่างก็ได้ อาจจะทำงานอีกที่นึงอยู่ที่ต่างประเทศ อีกที่นึงอยู่ในประเทศไทยก็ได้นะคะ แล้วเป็นคนที่ มีการรอคอยเหมือนกันนะ ข้าวปุ้นมองไพ่ใบนี้เหมือนเขามีการรอคอยใครบางคน มีการรอคอย มีการคิดถึงใครบางคน ก็แน่นอนหัวข้อว่าไง ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆในเวลานี้ เขาคนนี้แหละ คนคนนี้ เขากำลังรอคอยคุณ แล้วก็คิดถึงคุณในเวลานี้ บางทีเขาอาจจะแอบส่องคุณด้วยนะคะ แต่ก็จะส่องไม่ให้คุณรู้หรอก ดูสิ ดูรูปโลกมันอยู่ข้างหลัง ก็คือไม่อยากให้รู้ว่าส่อง ไม่อยากให้รู้ว่าสนใจ นะ เพราะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนแบบว่า กลัวเสียฟอร์มอะเพื่อน มาดเขาเยอะนะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นคนแบบฟอร์มจัดมาดเยอะอะไรเงี้ย ไม่อยากให้รู้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่ง และก็ร่ำรวยมากๆแล้วในเวลานี้ คือเขาเป็นคนไม่ติดขัดเรื่องการเงินเลย เพราะว่าอะไร เพราะเขาเป็นคนช่วยเหลือคนอื่น ควีนเหรียญ คิงดาบ เป็นคนที่เก่งการเก่งงาน เป็นคนที่ไฟทุกๆอุปสรรคทุกๆปัญหาที่เข้ามา เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอย support คนอื่น คอยดูแลคนอื่น เขาอาจจะเป็นคน ผู้นำครอบครัว คอยดูแลทุกคนในครอบครัว ดูแลทุกคนในองค์กรอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะเขาด้วยความที่เขาจะต้องบริหารหรือว่าจัดการผู้คนมากมายในองค์กรของเขานะคะ คนคนนี้ก็เลยไม่เป็นคนที่ไม่ติดขัดเกี่ยวกับการเงิน ลึกๆก็เป็นคนที่จิตใจดี มาตอกย้ำความใจดีของเขา เขาอาจจะเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงมากๆ คนคนนี้นะคะ และก็เป็นคนที่แต่งตัวดีด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่งตัวดี บุคลิกคือดูสุภาพเรียบร้อย พูดน้อยต่อยหนักค่ะ คนประมาณนี้ค่ะกำลังคิดถึงเพื่อนอยู่นะ สุภาพเรียบร้อย พูดน้อย แต่เจ็บนะ บอกเลย นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงาน ใครกันนะกำลังคิดถึงคุณอยู่เวลานี้ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย